สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ เล่าเรื่องกรรม อี พี ที่สองนะคะ ฟังเสียงฝนไปด้วย บันทึกกฎแห่งกรรมในเรื่องที่สี่ ในเรื่องนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของสายสัมพันธ์นะคะ เรื่องของมิตรภาพ ความรู้สึกดีๆ อาจจะเป็นในรูปแบบของเพื่อนหรือคนรักก็ได้นะคะ ลองฟังดูเป็นวิทยาทานนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วย ขอเชิญฟังเลยค่ะ เรื่องที่สี่ สายสัมพันธ์ ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังชงชาอยู่อย่างประณีต ด้วยใบชาอย่างดี ดื่มกันกับเพื่อนที่มาเยี่ยมเยือน ขณะนั้นหัวหน้าคนงานก็วิ่งมาบอกว่า เถ้าแก่เถ้าแก่ ผมทนดูเมียไอ้นิกรมันทำเกินไปไม่ได้แล้ว มันตีหัวไอ้นิกรแตก เย็บเจ็ดเข็มเพิ่งกลับมา ยังโกหกว่ามันโหม่งหัวใส่เหล็กเอง แล้วเราจะจัดการยังไงดีล่ะ ข้าพเจ้าย้อนถาม พวกผมคิดว่าจะรวบรวมเงินให้ไอ้นิกร จ่ายเป็นค่ารถ หนีเมียมันกลับไปอยู่ที่อีสาน ไม่อย่างนั้นวันหนึ่งมันคงถูกเมียมันตีตายแน่ๆ ก็ได้ก็ได้ ฉันช่วยห้าร้อย ฉันก็ทนดูไม่ได้เหมือนกัน มันเกินไป ข้าพเจ้าพูดพร้อมกับยื่นเงินห้าร้อยบาทให้ ตอนนี้เมียมันไปเล่นไพ่ยังไม่กลับมา เงินทั้งหมดรวมกันห้าพันบาท ให้ไอ้นิกรมันรีบไป หัวหน้าคนงานจริงจังมาก ข้าพเจ้าจึงคุยเรื่องสายสัมพันธ์ หรือบุพเพสันนิวาสของสามีภรรยา คู่นี้ให้เพื่อนฟัง นิกรเป็นคนอีสาน หนีความแห้งแล้งมาหางานทำ เขาติดตามเพื่อนมาทำก่อสร้างถึงภาคใต้ ด้วยความที่ซื่อสัตย์ ขยัน ชอบเรียนรู้ จึงยกระดับจากจับกัง เป็นช่างปูนในไม่ช้า เก็บออมเงินไว้ได้ก้อนหนึ่ง จึงเป็นที่พอใจของอีนางจับกังหญิง ทั้งสองอยู่กินกันจนได้ลูกสาว ซึ่งบัดนี้อายุได้ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว อันที่จริงทั้งสองช่วยกันทำกิน ชีวิตก็ไปได้ดีอยู่ แต่ระยะหลังอีนางไปคบเพื่อนพนัน ทีแรกกลางวันทำงาน กลางคืนเล่นไพ่ ต่อมามันเล่นทั้งกลางวันกลางคืน เล่นได้ก็ซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมากิน เล่นเสร็จก็ระบายใส่ไอ้นิกร สุดท้ายไม่ว่าจะเล่นได้เล่นเสีย ก็ไม่กลับมา ถ้ากลับก็คือต้องมาเค้นเอาเงิน ให้แล้วไม่พอใจก็ลงเหล็กลงไม้ นิกรตัวใหญ่แต่ใจไม่สู้ คืนวันหนึ่งมีเสียงตบตีกันในบ้านพักคนงาน ดังมาจากห้องของนิกรอย่างเคย แต่ครั้งนี้อย่างกับนิกรคงอดรนทนไม่ไหวแล้ว เพราะเสียงถ้วยชามแตกกระจาย เสียงนิกรอัดว่า ให้มันตายกันไปวันนี้เลย เพื่อนๆคนงานแอบเชียร์กันใหญ่บอกว่า นี่สิจึงจะสมศักดิ์ศรีวันรุ่งขึ้น นิกรกับอีนางออกจากห้องพัก เพื่อนๆเห็นนิกรบอบช้ำเขียวปูดไปทั้งตัว แต่อีนางทาแป้งแต่งหน้าเลิศ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ทุกคนเดาเหตุการณ์ได้ ต่างเดือดดาลนิกรนัก เมื่อคืนนิกรโดนหนัก เพราะไม่มีเงินให้ จะเบิกล่วงหน้าไม่ได้อีกแล้ว จึงร้องบอกตนเองว่าให้มันตายตายไปเสียเลย ครั้งสุดท้ายนี้ นิกรหัวแตก จึงต้องเย็บเจ็ดเข็ม เพื่อนคนงานทนไม่ได้ รวมเงินกันส่งนิกรลี้ภัยไปอีสาน ก่อนขึ้นรถ พอดีเฮียเหลียงช่างไม้ ซึ่งทายทักกันได้แม่นยำเดินมาพอดี ทุกคนกำลังส่งนิกรและให้พรว่า พ้นทุกข์พ้นภัยแล้ว แต่เฮียเหลียงกลับโพ่งออกมาว่ายัง ยังไม่พ้น เพราะยังไม่สิ้นสายสัมพันธ์ มึงยังไปไม่รอดหรอก ทุกคนคิดว่าเฮียเหลียงสัพยอก แต่หนึ่งเดือนให้หลัง นิกรพาลูกสาวกลับมา หาทุกข์ภัยอีกจริงๆ หน้าตานิกรเศร้าหมอง สายสัมพันธ์ยังไม่จบสิ้น ใจถวิลพร่ำเพรียกเรียกหาเวร กลับมาครั้งนี้ แม้จะถูกตบตีไม่รุนแรงนัก แต่ก็สามวันหนึ่งยกเล็ก ห้าวันหนึ่งยกใหญ่ เป็นประจำ วันหนึ่งเฮียเหลียงมาแสดงความยินดีต่อนิกรว่า เอาล่ะ คราวนี้จะหมดทุกข์หมดภัยแล้ว สายสัมพันธ์กับเมียแกจบสิ้นแล้ว เป็นจริงดังว่า เมียนิกรหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับชายในบ่อนด้วยกัน ไม่ได้สนใจไยดีลูกผัวอีกเลย คนเราที่ได้อยู่ร่วมกันก็ด้วยสายสัมพันธ์ ไม่ว่าสัมพันธ์ดี สัมพันธ์ร้าย สัมพันธ์บุญ สัมพันธ์บาป คำโบราณว่า เธอรู้จักกันดีด้วยมีสายสัมพันธ์ สื่อส่งยิ้มแก่กันคือมนุษยสัมพันธ์ ให้ทานยินดีแก่กันคือปลูกบุญสัมพันธ์ เธอผิดต่อฉัน เป็นสายสัมพันธ์ที่น่าเสียดาย เธอฝืนขัดทำลาย ฉันได้สลายเวรสัมพันธ์ เกิดแก่เจ็บตาย สิ้นสายสัมพันธ์กันทางโลก ตอบสนองดีร้าย เป็นสายสัมพันธ์เหตุผล คนแม้หากเข้าใจสายสัมพันธ์ ก็จะรู้จักแปลร้ายให้กลายเป็นดี ก็จะไม่โทษโพยขัดเคืองใคร ไม่หาบาปเวรใส่ตัว หากรู้จักหลบเลี่ยง การถูกผูกมัดจากสายสัมพันธ์ ก็จะเป็นอิสระตลอดกาล ฟังจบแล้วนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์ลงใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วย แล้วพบกันในตอนถัดไป สวัสดีค่ะ